Audio Jungle.
อันแจ่วบองของดีคนอีสาน คนโบราณยัดใส่ในกระบอก ทำเก็บไว้กินได้นานชาวบ้านนอก พอจะออกเดินทางไกลพกไปกิน ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยกระบวนการคิดออกแบบ Active Learning ของโรงเรียนบ้านปากปวน ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนบ้านปากปวน คือ น้ำพริกสมุนไพร ก้าวไกลสู่อาชีพ เพราะถูกจัดในหลักสูตรของสถานศึกษา และเป็นกิจกรรมหลักของโรงเรียนบ้านปากปวน เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักน้ำพริกสมุนไพร ก้าวไกลสู่อาชีพ และร่วมกันอนุรักษ์ สืบสานให้อยู่คู่กับชุมชน กิจกรรมการเรียนการสอน น้ำพริกสมุนไพร ก้าวไกลสู่อาชีพ จึงถูกส่งต่อรุ่นต่อรุ่น และเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่า อีกทั้งผู้เรียนยังมีความชื่นชอบ มีความยั่งยืน เพราะมีความสามารถฝึกฝนต่อยอด และพัฒนาเป็นอาชีพเสริมได้ โรงเรียนบ้านปากปวน ได้จัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ วิชา ได้แก่ ในรายวิชาศิลปะ ในหัวข้อ สร้างสรรค์งานศิลป์ เส้นสายลายแซบ โดยจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ การแกะสลัก ผักต่างๆ เป็นเครื่องเดียวกัน กับน้ำพริกสมุนไพร ก้าวไกลสู่อาชีพ การออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือโลโก้ น้ำพริกสมุนไพร ก้าวไกลสู่อาชีพ ของนักเรียน โรงเรียนบ้านปากปวน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในหัวข้อ ชั่งตวงคำนวณรายได้ โดยใช้วิธีการสอนแบบ Five Step Active Learning ขั้นที่หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจ ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา สร้างความเข้าใจ ขั้นที่สาม ขั้นอภิปรายและสรุป ขั้นที่สี่ ขั้นสร้างผลผลิตของความเข้าใจ ขั้นที่ห้า ขั้นสะท้อนผล ผลที่เกิดจากการเรียนรู้ สิ่งที่ครูได้เรียนรู้ การบูรณาการสอนข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขั้นตอนการสอน Five Step Active Learning เห็นความสามารถของนักเรียนเป็นรายบุคคล ในรายวิชาภาษาอังกฤษในหัวข้อ How to make แจ่วบอง และคำศัพท์ภาษาอังกฤษ น้ำพริกสมุนไพรก้าวไกลสู่อาชีพ เรียนด้วยการตอบคำถามและทายคำศัพท์จากภาพสมุนไพร จากนั้นให้นักเรียนบอกชื่อสมุนไพรที่ใช้ในการทำน้ำพริกสมุนไพร ร่วมกับการนำเสนอคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษและบอกความหมายของคำได้ รวมถึงสามารถนำเสนอผลงานในรูปแบบภาษาได้ ในรายวิชาการงานอาชีพ ในหัวข้อน้ำพริกสมุนไพรทำอย่างไรนะ นำเข้าสู่บทเรียนด้วยการดูคลิปการทำน้ำพริกสมุนไพรก้าวไกลสู่อาชีพของรุ่นพี่ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจ จากนั้นร่วมกันบอกวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำพริกสมุนไพร คุณครูสาธิตแล้วให้นักเรียนจัดกิจกรรมกลุ่ม เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติลงมือจริงและสร้างอาชีพได้ และเมื่อโรงเรียนบ้านปากปวนได้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยกระบวนการเรียนรู้คิดออกแบบ Active Learning ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งสี่วิชาแล้ว พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจและสนุกสนานในการเรียนรู้ ได้รับความรู้ใหม่ๆจากการทำแจ่วบอง รวมถึงได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้รู้จักขั้นตอนและวิธีการทำแจ่วบองในรายวิชาการงานอาชีพ ได้รู้ความรู้ใหม่ๆจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษในรายวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์แจ่วบองได้ในรายวิชาศิลปะ อีกทั้งสามารถนำไปต่อยอดการขาย คำนวณราคาทุนกำไรได้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในส่วนของผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้ เพราะนักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงในการทำน้ำพริกสมุนไพรก้าวไกลสู่อาชีพ